สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตการใช้งานโปรเจกต์ของผมนะครับ โปรเจกต์ที่มีชื่อว่า
การประยุกต์การใช้งานเครื่องบินขนาดเล็กเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กครับผม
ครับผม โดยเริ่มต้นครับ เปิดโปรแกรม Java ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้ส่งข้อมูลไปหา เอ อาร์ Drone นะครับ โดยรับค่าจากเว็บเบราว์เซอร์ ตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ใช้รับค่านะครับ จาก Blockly ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เริ่มต้นเปิด Eclipse ก่อนเลยนะครับ คือเป็นโปรแกรม Java ชนิดหนึ่งครับ ครับ พอเปิดมาแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีโปรเจกต์ชื่อว่า Kitty Java Server นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือโปรเจกต์ของผมนั่นเองนะครับ เราก็กด run เลยครับ พอ run ปุ๊บ มันก็จะมีสีแดงๆขึ้นอย่างนี้ครับ แสดงว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ได้ run อยู่ครับ ครับ ต่อไปก็จะเปิด Blockly นะครับ ซึ่งดับเบิลคลิกที่ Index เลยครับปึ๊บ ก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่เป็นคำสั่งบล็อก เลือกคำสั่งได้เลย
ครับผมมาถึงตอนส่วนนี้นะครับ ส่วนของ Blockly นะครับ ก็ทางซ้ายมือก็จะเห็นว่าเราได้ทำการ generate block ขึ้นมานะครับ ใช้กับเครื่องบินของเรานะครับ จะมี take off landing turn right turn left นะครับผม forward backward นะครับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงครับ เพราะว่าเครื่องของเราเนี่ยครับมีทั้งมีสามแกนนะครับผมจะเห็นส่วนบนสุดนะครับ flash trim นะครับผม flash flash trim เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่คล้ายๆเหมือนตัว reset ค่าให้คงที่ของเครื่องบินครับเวลาการบินแต่ละครั้งเลยนะครับ ต่อไปครับเราจะมาทดสอบกันว่าเราเดินหน้านะครับ เดินหน้าไป take ก็จะต้อง take off ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เดินหน้าครับผม เดินหน้าไปเท่าไหร่ดีครับ
สองวินาทีครับผม
สองวินาทีนะครับสองวินาทีคือยี่สิบครับผมสิบก็คือหนึ่งวินาทียี่สิบก็คือสองวินาทีนะครับ อันนี้เป็นหลักการของเรานะครับแล้วเราก็จะสั่งให้มันเลี้ยวครับผม ให้มันเลี้ยวเป็นมุมเก้าสิบองศานะครับเก้าสิบองศานะครับก็คือเลขสองนะครับยี่สิบครับผมเหมือนกันนะฮะ
ก็สองวิครับ
แล้วก็จะสั่งให้มัน ตรงหน้าไปอีกนะครับ ตรงหน้าไปอีก
หนึ่งวิครับผม
หนึ่งวินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็สั่งให้มันลงจอดครับผม เดี๋ยวเราก็หลังที่เราได้สร้างบล็อกมาแล้วนะครับ เราก็กดจอยครับผมเพื่อให้มันติดต่อกับ เอ อาร์ Drone นะครับ ติดต่อกับ Java ครับผม WebSocket ผ่านทาง WebSocket นะครับพอเราส่งคำสั่ง send ขึ้นไปครับคำสั่งจะออกมาเป็นรูปของ text file ครับผม
หนึ่ง
ครับจากที่เราเห็นนะครับก็จะมี forward take off flap trim ก่อนนะครับ แล้วก็ take off forward ไป ยี่สิบ turn left turn right ก็แล้วแต่ตามที่คำสั่งที่เรามีเลยนะครับผมอ่าพอเรากดตกลงแล้วคำสั่งก็จะถูกสั่งไปที่ เอ อาร์ Drone ครับเราไปดูกันเลยครับ
ครับหลังจากที่โปรแกรมเราได้สร้างขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเครื่องบินของเราจะบินกันในรูปแบบไหนนะครับ มาดูกันเลยครับผม ครับจากคำสั่งเมื่อกี้เราต้องการให้มัน take off ขึ้นแล้วเดินหน้ามา สอง วินาทีนะครับ แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายมุม เก้าสิบ องศานะครับ